สวัสดีครับผม IZE USED CAR ครับผมวันนี้ผมมานำเสนอรถหนึ่งคันนะครับเป็น Eco Car ยอดนิยมนะครับราคาไม่มีวันตกนะครับกับแบรนด์ Honda นะครับ คันนี้เป็น HONDA Jazz นะครับได้รับความนิยมตลอดกาล ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันนะครับรถคันนี้มีความพิเศษนะครับเป็นรถสีดำเดิมโรงงานนะครับจดทะเบียนปี ศูนย์ห้า นะฮะ และที่สำคัญสองมือจากในเล่มเท่านั้นไม่เคยติดแก๊สนะครับเจ้าของล่าสุดซื้อต่อญาติมานะครับผม ใช้กันแค่ในครอบครัวนะครับรถโดยรวมสวยงามนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับสีสันรอบคันยังสวยยังงามอยู่นะครับผมมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยนะครับอย่างเงี้ยมีรอยถลอกนิดหนึ่งน่าจะโดนกระถางต้นไม้หน้าบ้านนะครับแต่โดยรวมยังสวยงามนะครับสีดำรักษาสภาพสีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสีเป็นสีเดิมโรงงานนะครับแต่อาจจะมีการเคลียร์สีเก็บประกันมาแล้วนะครับเป็นบางชิ้นนะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องแผนรอบคันนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับมีแอร์แบ็กสองใบนะครับผมและก็มี Tiptronic นะครับเจ็ด speed นะครับสามารถเล่นแบบ manual บนพวงมาลัยได้นะฮะ นี่นะครับ แจ๊สเป็นรถที่ยอดนิยมนะครับราคาไม่มีวันตกนะครับผมตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันวัยรุ่นก็ยังนิยมเอามาแต่งยังมาใช้งานนะครับได้รับความนิยมโฉมไม่เปลี่ยนโฉมไม่ล้าหลังนะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับผม นี่นะฮะ ผมเปิดให้ดูสะอาดสะอ้านนะครับผ่านการทำสปาภายในสปาห้องเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามนะครับผมเบาะหลังสามารถพับได้แบบนี้นะครับผมสามารถเลื่อนเบาะหน้าไปแล้วเบาะหลังแบบพับได้แบบราบเลยนะครับเอาไปใช้อเนกประสงค์ขนของได้เยอะเลยนะครับผมนี่นะครับ ด้านหน้านะครับผม ก็มีจอมาให้ด้วยนะครับมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งแล้วก็ที่พวงมาลัยแล้วก็พวงมาลัยมี Tiptronic นะครับผม นี่นะฮะพวงมาลัยมีเจ็ด speed นะครับผม ไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ สองแสน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับปรับข้างไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม นี่นะฮะ ด้านท้ายนะครับถือว่ากว้างขวางนะครับใส่ของได้เยอะนะครับผม นี่นะฮะ กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับแล้วก็ หลุมอะไหล่ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับไม่เคยมีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับนี่นะฮะ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับผมเอาไมค์จ่อใกล้ๆนะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับมี เอ บี เอส นะครับผมรุ่นนี้ เอ บี เอส Airbag ครบนะครับ เครื่องเป็นเครื่องหัวฉีดนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานคานเดิมโรงงานเลขเครื่องเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบหมดแล้วนะครับผมนี่นะฮะให้ตากล้องภายในดูเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับผม กุญแจมีรีโมทด้วยนะครับ เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถภายคันในภายในคันนี้นะครับ กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ ผมไม่แคบนะครับ อย่างที่คิดนะครับ กว้างขวางดี วิสัยทัศน์การมองโอเคเลยนะครับ คันนี้ผมทดลองขับมาจากแถวแถว บางบัวทองมาสู่พุทธมณฑลสายห้าระยะทางเกือบห้าสิบกิโลไร้ปัญหาความร้อนนะครับ ขับขี่นิ่มเงียบนะครับ เกียร์เกอร์เปลี่ยนครบนะครับผมนี่นะฮะสงวนสิทธิ์ราคาให้เลยนะครับ ขายให้แสนกลางๆเท่านั้นนะครับ แสนกลางๆเท่านั้นนะครับแจ๊สในตลาดนะครับอยู่แสนตั้งแต่แสนต้นยันแสนกลางยันแสนปลายเลยนะครับ เราขายให้แค่แสนกลางๆเท่านั้นนะครับผมคันนี้ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ อยากได้รถอีโคคาร์ยอดนิยมไม่ตกยุคไม่ตกรุ่นนะครับผมนำไปใช้งานผมแนะนำเป็นแจ๊สคันนี้เลยนะครับ เกียร์ออโต้ได้แค่สองมือจากในเล่มไม่เคยติดแก๊สสภาพดีพร้อมใช้งานเอาไปขับขี่ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับผมต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือเทรลเลอร์ส่งให้นะครับผมไม่สามารถมาดูได้นะครับ พาเพื่อนพาช่างวิดีโอคอลดูได้มีหน้าร้านชัดเจนนะครับผมนี่นะครับ รับประกันทุกอย่างนะครับทั้งการโอนแล้วก็รถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือสวมทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมตรวจสอบเจอยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ให้ค่าเสียเวลาอีก สองหมื่น บาทนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับรีบจับรีบจองนะครับรับรองไปไวแน่นอนนะครับผมสภาพดีๆแบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะครับผมให้หนึ่งในร้อยได้เลยนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า สอง เก้า แสนกลางๆเท่านั้นครับผมขอบคุณครับ